บรรยากาศก็ดีนะครับที่เนี่ย แล้วเราก็มาถึงนะครับ สะพานท่าเรือหาดนางกำองค์เจดีย์เนี่ยทำมาจากปะการังก้อนใหญ่ๆเลยนะครับโอ้ทุกคน หาดเขาใหญ่มากอ่ะ นู่นนะสุดนู่นเลยอ่ะเออทางเขาสวยจริงว่ะ เป็นถนนเลาะชายหาดที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเออตรงเนี้ยวิวจะสวยกว่าตรงเมื่อกี้นะแล้วเราก็มาถึงหาดเขาพลายดำอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าหาดกันครับว่าบรรยากาศหน้าหาดจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดนางกำนะครับเราเพิ่งกลับมาจากเกาะพะงันเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ระหว่างทางจาก ท่าเรือดอนสักเนี่ย ไปสนามบินนครน่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปเดินทางไปที่หาดนางกำกันก่อนเลยครับ ระหว่างทางที่จะไปหาดนางกำนะครับเราก็เจอแหลมแหลมหนึ่งที่วิวน่าจะดีนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับก็ประมาณนี้ครับ แต่วิวเขาตรงนู้นน่ะสวยตัดกับน้ำทะเลนะ ให้บรรยากาศคล้ายๆเหมือนทั้งฝั่งกระบี่เลย โอ้ก็บรรยากาศใช้ได้นะครับเนี่ย ครับวิวตรงนั้นสวยมากเลยนะ เป็นเขา กับน้ำทะเลผมว่ามันดูสวยดีเลยแหละ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นหาดนางกำ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหาดนางกำมีอะไรแล้วเราก็มาถึงหาดนางกำแล้วครับ ตรงนู้นมีสะพานอยู่ เดี๋ยวเราจะลองไปที่สะพานกันด้วยนะ ชายหาดก็ ยาวไปสุดนู่นเลยครับ เห็นท่าเรือเฟอร์รี่ อยู่นู่น ตรงข้ามก็มีเกาะ เออแต่ไม่รู้ว่าเกาะชื่ออะไรนะ ทรายก็ละเอียดมากครับแต่ว่าสีอาจจะไม่ได้ขาวมาก แต่ก็ถือว่าทรายละเอียด ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งบรรยากาศก็ดีนะครับที่เนี่ย วันนี้เรามี biker มาใหม่คนหนึ่งนะครับ นี่ครับ biker น้อง
ไบเกอร์ เมื่อวานหนูเป็นประมง
เมื่อวานเป็นประมงน้องวันนี้เป็น
ไบเกอร์
biker น้องพร้อมซิ่งต่อยังครับ biker น้อง
โอเค พร้อม
และที่หาดนี้นะครับ ถ้าเราขับรถตรงไปจนสุดหาด ก็จะเจอกับทางเลี้ยวเพื่อที่จะไปยังสะพานท่าเรือหาดนางกำครับ ซึ่งที่สะพานท่าเรือเนี้ย ในความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าเป็นสะพานที่ค่อนข้างสวยสะพานหนึ่งเลยแหละฮะ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกคนได้รับชมกัน เนื่องจากว่าวันที่เราไปนั้นลมค่อนข้างแรงมากจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของสะพานท่าเรือนี้กันครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับ สะพานท่าเรือหาดนางกำบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ก็มีเรือประมงจอดอยู่นะ เห็นน้องๆเขาก็ได้ปลากันมาเยอะอยู่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับบรรยากาศก็เป็นเขาอย่างนี้ ถือว่าสวยอยู่อะครับ ไม่ขี้เหร่หรอก ใครผ่านมาสมุยมากเลยก็ลองแวะกันมาดูนะ ครับ biker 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 อยากไปแล้วอ่ะ ใจร้อนเหรอ biker
ไม่ใช่ใจร้อนร้อน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นดีกว่าครับ ไป ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่เจดีย์ปะการังครับ ทางเข้ามาก็ห้าร้อยเมตรนะ เป็นเขานิดหน่อย เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามันมีอะไร เป็นเจดีย์แหละ แต่ว่าอาจจะมีวิวที่สวยนะ หรือว่าอาจจะมีประวัติอะไรสักอย่าง
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and
แล้วเราก็มาถึงเจดีย์ปะการังแล้วครับ เขาบอกว่าองค์เจดีย์เนี่ยทำมาจากปะการังก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็เอามาตัดเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วก็เอามาทำเป็นองค์เจดีย์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะมีก้อนที่เป็นหินอยู่บ้างแล้วล่ะ เพราะว่าเขาบูรณะแล้ว ซึ่งเจดีย์เดิมเนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้ หลังจากบูรณะแล้วก็ยังคงสวยงามอยู่ครับ ถือว่าดูดีฮะ เอ่อ เมื่อกี้อ่านประวัติมาแล้ว ลองสรุปไปฟังหน่อยครับ
ประวัติคร่าวๆนะ ก็คือประวัติคร่าวๆของเจดีย์องค์เนี้ยก็คือเดิมทีอ่ะเอ่อตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยานะเขาชาวบ้านอ่ะก็สมทบทุนเพื่อที่จะมาสร้างเจดีย์นครศรีธรรมราช ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเจดีย์นครศรีธรรมราชเขาสร้างเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็เลยนำทรัพย์สินที่รวบรวมกันมาเพื่อที่จะมาสร้างเจดีย์เนี่ยมาสร้างเป็นเจดีย์องค์นี้แทน โดยทำขึ้นมาจากปะการัง อืมก้อนใหญ่ๆอ่ะแต่เขามาสกัดให้เป็นก้อนเล็กเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันทางด้านหน้า เขามาสร้างเจดีย์ขึ้นบนยอดเขาท่าซึ่งเป็นภูเขาขนาดเล็กกว้างประมาณห้าร้อยเมตร ยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตรแล้วก็สูง แปดสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะอันนี้อยู่ห่างจากฝั่งทะเลประมาณสาม สามกิโลนะ เพราะว่าถ้าเรามองไปเนี่ยจะเห็น ทะเลอยู่ด้านหน้า
ทะเลอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่ขององค์เจดีย์
ตรงนี้มีประตู ข้ามไปยัง ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ครับเดี๋ยวผมให้ดูวิว ต้นไม้ที่จากสามต้นรวมกันเป็นต้นเดียวเลยนะครับ เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเหมือนกันนะ ด้านซ้ายเนี่ยต้นหนึ่งตรงกลางต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็มารวมกันอยู่ตรงกลางเลยนะรวมกันเหมือนเป็นต้นเดียวเลย เป็นต้นไทรพญานาคนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นดีกว่านะ แล้วเราก็มาถึงชายหาดหน้าด่านนะครับ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นหาดขนอมนะไม่ใช่นะมันจะเป็นหาด คอเขาก่อนนะตรงนู้นเมื่อกี้เราไม่ได้แวะ จริงๆมันน่าจะเป็นหาดเดียวกันแหละยาวไปถึงขนอม
เดียวกัน
ครับแล้วนี่ biker ของเรา ผู้ ที่ไม่ได้ซิ่งมาสักอาทิตย์เดียวแต่อยากจะเป็น biker นะ ตอนนี้ กำลังเป็นสกอยอยู่
สกอยเก่าๆแล้วคนแก่ๆ
โอ้ทุกคน หาดเขาใหญ่มากอ่ะ นู่นนะสุดนู่นเลยอ่ะอันนู้นน่าจะเป็นหาดคอเขา แล้ว อันนี้เป็นหน้าด่านนะแล้วขนอมน่าจะอยู่ตรงนู้น โอ้มันเป็นหาดที่ยาวมากอ่ะแล้วน้ำทะเลก็สีสวย ถ้าขึ้นลมไม่แรงน้ำน่าจะใสมากเลย ชายหาดที่นี่เป็นหาดที่ชันนะน้ำน่าจะลึกไว ตรงชายหาดนี่ก็มีพวกร้านให้นั่งอยู่ริมๆนะก็ร้านบรรยากาศดีอยู่ครับ เเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปเลย ไปครับ ตอนนี้เรากำลังไปเขาพลายดำกันครับบรรยากาศทางตอนนี้ก็ขึ้นเขามาเล็กน้อยของทางสวยเออเออก็สวยจริงอ่ะนะก็แปลกๆอยู่ มันเป็นคลื่นๆ เออถนนเขาสวยว่ะ ใช้ได้อยู่อยู่เลาะริมทะเลด้วย
ใช่
เออมันเป็นทางขึ้นเขาที่แปลกดีอะ ทางเขาก็ โอเคอยู่อะ มันเป็นทางขึ้นลงเขาที่แปลกๆเนี่ยมันแปลกจริงๆดูดิมันลงปุ๊บแล้วมันก็ขึ้น <laughs> เออ ถึงว่าทำไมเขามาถ่ายรูปกันเนอะ เนี่ยมันลงแล้วมันก็ขึ้นลงแล้วมันก็ขึ้น เออทุกคน เมื่อก่อนเขา เรียกอ่าเป็นถนนดำนะของขนอม คนชอบมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมด ตอนนี้มันเริ่มจากขาวๆแล้วคนก็ ไม่ค่อยมากันเท่าไหร่แล้ว แต่ทางตรงนี้ก็ ตื่นตาตื่นใจได้ระระดับหนึ่งอะมันไม่เหมือนเขาลงอื่นที่เคยขึ้นมา เนี่ยทางเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้น เหมือนเพลงอะไรนะน้ำขึ้นน้ำลงเหรอ
ใช่ ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้วก็
ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอ่ะโอ้ตรงตรงนี้ดิ สวยนะ
สวย
เออทางเขาสวยจริงว่ะ สวยจริงเลยแหละไม่ได้ไม่ได้หลอกเลยเนี่ย เป็น
มองย้อนกลับไปก็สวย
เป็นทางที่แปลกๆทางมันแปลกจริงนะทุกคน นี่ครับทุกคนดูถนนเขาสิ มันเป็นคลื่น ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผมไม่เคยเห็นถนนที่ไหนในประเทศเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม
ผมก็ไปมาแทบจะทั่วประเทศแล้วนะ
ใช่
ถนนอย่างนี้ไม่เคยเจอเป็นที่แรกเลยในชีวิตไอเราก็ตอนแรกเห็นในรายการนู้นรายการนี้เขามาถ่ายเราก็นึกว่ามันจะอะไรกันนักกันหนาแค่ถนนพอมาเห็นจริงๆเออมันแปลกจริง
ถนนเขาแปลกสวยด้วย
ถนนก็แปลกจริงสวยสวยจริงครับ ไม่มีที่ไหนซ้ำเลยอ่ะ ดูทาง ภาคเหนือก็ไม่มีอ่ะโค้งอย่างเงี้ย เชื่อเลยทำได้ไงว่าถนนอย่างนี้
จุดชมทิวทัศน์อีกหนึ่ง
อ๋อเป็นจุดชมทิวทัศน์
น่าจะเป็นตรงสะพานนะ
หนึ่งกิโล
ได้เปล่าถ้าตรงสะพาน
ไม่ไม่น่าจะไปอีกน่าจะเลยสะพานไปอีก ตรงนี้ก็เป็นสะพาน
สะพานเฉยๆอ๋อน่าจะเป็นข้างหน้า
เออ
นี่
นี่จุดชมวิวทิวทัศน์
ที่เป็นจุดชมวิวแต่เราไม่รู้ว่าต้นไม้มันจะบังเราไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับจะเห็นวิวอะไรไหม
ทะเล
ก็เห็นทะเลไง ทิวทัศน์ก็หมายถึง ทะเล เป็นไงเขา
อืม
แปลกดี
ใช่ ขึ้นลงขึ้นลงไม่เคยเจอถนนแบบนี้ที่ไหนเนาะ
ใช่ถ้ามาถ้ามารถยนต์มันจะยังไงวะ เนี่ย
มันก็น่าใช่
เออ
หนูก็ว่ามันน่าจะสวยไปอีก
เดี๋ยววันหลังต้องลองเอารถยนต์ขับมามั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้จุดชมวิวไม่มีอะไรแล้วล่ะ แค่จอดพักได้อะไรได้วิวก็เห็นแค่ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เราไปดูกันต่อเผื่อข้างหน้าจะเจอถนนสวยๆอีกนะ อ๋อตรงนี้ก็ชมทิวทัศน์อีกเหรอ อ๋อแต่ไม่น่าเห็นอะไรแล้วล่ะ
ใช่แต่ตรงนี้กว้าง เห็นตรงนี้สวยกว่าเมื่อกี้
เห็นเหรอ
นั่นไง
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เอ่อตรงนี้วิวจะสวยกว่าตรงเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้มีศาลา จะเห็นวิวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเยื้องมาเนี่ยเราจะเห็น ชายหาด ตรงนู้นด้วยเห็นปะ ผมว่าจุดชมวิวตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ อย่างน้อยก็ยังเป็นจุดชมวิวที่เห็นวิวอยู่ แต่ตรงศาลาจะสวยสู้ตรงริมถนนไม่ได้ตรงริมถนนสวยกว่า เนี่ยตรงที่เราจอดรถอะสวยที่สุดแล้วเนี่ย จะเห็นหาด ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
อ๋อให้มันเห็นมุมกว้างของหาด
อืม
ของทะเลไม่ใช่ของหาด
ตรงนี้เมื่อกี้มองจากข้างบนมามันสวยมากนะมาข้างล่างก็ยังโอเคอยู่ มองจากข้างบนลงไป ก็เป็นโขดหินครับ อืม ก็ตรงนี้ก็วิวสวยกว่าตรงเมื่อกี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว คนเยอะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่า เป็นถนนเลาะชายหาดที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย นี้เราไปหาด เขาพายดำกันต่อนะครับ
อ่าวเดี๋ยวเราน่าจะต้องหาที่จอดรถถ้าเราจะลงไปดูที่หาด
ครับแล้วเราก็มาถึงหาดเขาพายดำอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าหาดกันครับว่าบรรยากาศหน้าหาดจะเป็นยังไง เออชายหาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณ เนี้ย น่าจะประมาณกิโลนึง ถึงไหมเนาะ หาดก็ประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นหาดที่น้ำค่อนข้างลึกนะ ดูจากความลาดชันของหาดอะ น้ำน่าจะลึกมาก บรรยากาศหาดก็ประมาณนี้ครับ หาดทรายก็ ออกสีแดงๆนะ จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ด้านหลังก็จะมีพวกร้านอาหารอะไรไว้บริการอยู่ครับ วันที่เรามาเนี่ย น้ำทะเลเขาไม่ใสนะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เขา น่าจะมีมรสุมอยู่ คลื่นลมแรง นะครับ เดี๋ยวผมคงจะขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่สนามบินนครศรีกันละ และเดี๋ยวถ้าเกิดชอบการเดินทางอย่างนี้ ก็ช่วยกดติดตามช่วยกด subscribe ให้เราด้วยครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ บ๊ายบาย ทุกคนเรามาถึงสนามบินแล้วนะ เกือบตกเครื่อง
ฉิวเฉียด
ก็ เอ่อต้องมาเช็คอินไม่เกิน เอ่อเท่าไหร่นะ ทุ่มห้าสิบ เรามาทุ่มสามสิบกว่า เกือบไป
เกือบไปแล้ว
เกือบได้ขึ้นรถไฟ กลับบ้านแล้ว เกือบ เกือบได้ทำอีกทริปนึงแล้วนะ เป็นนั่งรถไฟกลับ กรุงเทพจากนครศรีนะ ครับ เดี๋ยวเรา ก็จบทริปนี้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย